ที่สื่อระดับความมั่นคงทางการทหารมาเปิดเผยภาพดาวเทียมซึ่งเป็นการชี้ชัดเลยครับว่าคาเมนเป็นฝ่ายเตรียมการสร้างคูเลตและก็บังเกอร์ล่วงหน้าหลายเดือนก่อนที่จะโจมตีไทยเราและก็ยังไม่ได้จบเพียงแค่นี้ครับมีเรื่องราวรายงานออกมาล่าสุดเช่นเดียวกันกับชาวคาเมนที่ตอนนี้ทะลักไม่หยุดไม่ย่นเริ่มที่จะเอาไม่ไหวเอาไม่อยู่เพราะล่าสุดเนี่ยทะลักไม่แล้ว38คน อดอากไส้แห้งต้องมาขอทํางานที่ไทยเราอีกแล้วโดวยเรามาเข้าเรื่องกันเลยครับเดี๋ยวมาพูดถึงสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเรากันก่อนกับพื้นที่4จังหวัดภาคอีสานนะครับตอนนี้เนี่ยตามแนวชายแดนก็ เป็นการรายงานจากทางฝั่งความมั่นคงครับว่ายังปกติดีอยู่ครับถึงแม้ว่าเขมรจะมีการเคลื่อนไหวกําลังเติมกําลังอย่างต่อเนื่องแต่มันก็มีภาพออกมาหลายตัวหลายภาพนะท้งบริเวณบริาษาทตาควายครับที่เขมรเองก็มีการสร้างตาข่ายเนี่ยป้องกันโดนเป็นที่เรียบร้อยซึ่งเหมือนเตรียมการแบบเสร็จสับนะรอแค่วันเวลาที่จะปะทะกับไทยเราภาคที่2เพราะมีการเตรียมทุกอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการเสริมกําลังการเสริมอาวุธหนักอย่างรถถังเนี่ยมันก็มีภาพออกมาล่าสุดเช่นเดียวกัน แต่อีกหนึ่งสิ่งที่เราก็สามารถคลายกังวลได้นะครับเนื่องจากบิ๊กเล็กเองเนี่ยก็ได้ออกมายืนยันว่าฐานใดของเรายิงได้เลยนะถ้าเกิดว่าเขมรมีการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงด้วยการวางทุ่นระเบิด แล้วก็ไฟเขียวตามกฎการนะครับใช้กําลังให้อํานาจแม่ทัพป้าที่2เต็มที่หากว่าขาเมนมีการล้ําแดนวางทุนระเบิดมีการดักซุ่มโจมตีไทยเราก็สามารถสอยได้เลยเพราะทุนระเบิดเนี่ยมันคืออาวุธอย่างหนึ่งแล้วการที่เรายิงตอบโต้ไปไม่ต้องเป็นห่วงว่าจะระเมิดโคตตกลงเพราะฝ่ายข่าเม็นเองละมืดแล้วละเมิออีกด้วยการวางระเบิดนี่แหละครับก็ทําให้รัฐมนตรีช่วยกลาหวมวเองยืนยันออกมาแล้วว่าเราสามารถยิงได้ให้อํานาจกับแม่ทัพป้าที่2เต็มที่นี่แหละครับคือเสียงที่เราต้องการตอนนี้ผมคิดว่าขมก็ยังมหมยนก จะมีโอกาสวางอยู่เรื่อยๆวางอยู่เสมอแต่ว่าในแนวหน้าตอนนี้เนี่ยมันก็มีรายงออกมาเช่นเดียวกันนะครับว่าดานขรเขมรนป่วยหนักไข้สูงอ่อ,อนเพรีย เบื่ออาหารครับปวดเมื่อยตามร่างกายถึงกับนอนโซงไปหลายต่อหลายคนหลายต่อหลายฐานเลยนะครับตอนนี้เนี่ยโรงพยาบาลน่าจะรับกันไม่พอเพราะป่วยกันหนักมากแล้วเหมือนเป็นโรคที่ยังหาสาเหตุไม่ได้แต่ฮุนเซนก็ยังปัดความช่วยเหลืออยู่รวมถึงสื่อของเขเมหลหลายสื่อเนี่ยยังไม่ได้มีการออกมาตีข่าวแต่อย่างใดก็น่าจะปิดข่าวอย่างเหตุการณ์ที่พลโทไลดึกได้เลยครับซึ่งไปถึงแขนซ้ายฮุนเซนแม่ทัพใหญ่ของภาคที่2เลยข่าวล่าสุดเนี่ยก็เสียชีวิตเป็นที่เรียบร้อยน่าจะหาร่างไม่ เจอด้วยเพราะไปโดนไข่เอสมกของไทยเราเอาละมาต่อกันที่อีกเรื่องหนึ่งครับเรื่องนี้ต้องบอกว่าเฮลลัลลั่นกลับตาลปัดอีกแล้วครับคุณผู้ชมเมื่อล่าสุดสื่อระดับโลกสำนักข่าวเจเนสนะครับเป็นสื่อด้านความมั่นคงและก็การทหารระดับโลก ได้รับการยอมรับระดับสากลเลยมีการออกมาเปิดเผยหลักฐานภาพถ่ายดาวเทียมครับจากแมกซ่าที่ชี้วัดว่ากัมพูชานั้นเป็นฝ่ายเตรียมการสร้างคูเลตและก็บังเกอร์ล่วงหน้าหลายเดือนเลยไม่ใช่เป็นแค่เดือนเดียวน,น,นะแต่ว่าหลายเดือนก่อนที่จะเกิดเหตุปะทะกับไทยเราในช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาโดยรายงานนี้เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องดีแล้วก็เป็นหลักฐานชิ้นสําคัญเลยนะครับที่สํานักข่าวสื่อความมั่นคงทางการทหารระดับโลกเนี่ยได้ออกมาเปิดเผยรายงานพิเศษที่ระบ,บุว่ากัมพูชานั้นดําเนินการก่อสร้างคูเลตเป็นเรื่องชี้ชัดว่า ยิงไทยเราโกรธซึ่งรายงานนี้ครับก็เขียนโดยฤทธิ์วันรามัด นักวิเคราะห์ด้านกลาโหมชื่อดังจากประเทศสิงคโปร์ก็มีการอ้างอิงภาพถ่ายดาวเทียมของแมกซ่าที่แสดงเห็นถึงการเตรียมการทางทหารของกัมพูชาซึ่งถือเป็นหลักฐานสําคัญที่ชี้ว่าเขมรนั้นเป็นฝ่ายเริ่มสร้างความตึงเครียดในพื้นที่ชายแดนกอดแล้วหลักฐานที่ออกมาแบบนี้กลายเป็นจบทุกอย่างเลยครับถ้าเกิดมีหลักฐานดาวเทียมเนี่ยแบบนี้ผมคิดว่าเราได้เปรียบเยอะมากนะครับมาเลเซียก็มีนะดาวเทียมที่จะดูแบบเรียวทม์ย้อนเหตุการณ์ไปได้เลยมาเลเซียก็มีอย่างชา,าาาชาติมหาอำนาจหลายๆชาติก็มีสหรัฐอเมริกาจีนก็มีแต่ว่า ไม่มีไทยเราก็น่าจะยังไม่มีด้วยการที่สื่อด้านการาหโหมระดับโลกออกมาเปิดเผยแบบนี้เนี่ยมนเป็นหลักฐานสําคัญจริงๆนะครับแล้วความน่าเชื่อถือเนี่ยมันก็แตกต่างจากสื่อของขอมรเลยหรือว่าสื่อไทยเรานะนี่เป็นสื่อชื่อดังระดับโลกที่ออกมาพูดถึงการประทะแนวายแดนระหว่างไทยกับขมรซึ่งสำนักข่าวจานิสเนี่ยก่อตั้งขึ้นในปี1898โดยเป็นแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือสําหรับหน่วยงานด้านการาหโหมของรัฐบาลและก็อุตสาหกรรมอาวุธทั่วโลกแล้วมีหลายเว็บไซต์เลยครับที่จัดให้เป็นสื่อที่มีควาามเป็นกลง ก็มีความน่าเชื่อถือสูงอีกด้วยโดยก็เป็นหนึ่งในบริษัทข่าวกลองด้านความมั่นคงทางการทหารที่มีชื่อเสียงระดับโลกเลยก่อตั้งขึ้นเนี่ยที่ประเทศอังกฤษ โดยมีลูกค้าหลักเป็นหน่วยงานด้านกาโหมรัฐบาลแล้วข้อมูลส่วนใหญ่เนี่ยมักถูกใช้ในการอ้างอิงและก็วิเคราะห์สถานการณ์ทางการทหารครับและได้รับการจัดอันดับว่าเป็นสื่อที่มีความเป็นกลางสูงที่สุดอีกด้วยอันนี้ก็เป็นหนึ่งเรื่องดีแหละสาหรับฟากฝัง่งไทยเรานะครับทางการทูตเนี่ยผมเชื่อว่าไทยเราพลิกขึ้นนําเป็นโตอ,อยู่แล้วนะครับถึงแม้ว่าเขาเหม็นจะเร็วกว่าก็ตามแต่หลักฐานที่เราสแสดงออกไปมันเป็นเชิงประจักษ์และมันก็จับต้องได้มันพิสูจน์กันได้นะครับโดยเฉพาะโทรศัพท์20เครื่องนยนนี้แหละมันเป็นเครื่องสจน์สําคัญเ่ยา ขาเมเน่ต้องการที่จะโจมตีแล้วก็ยั่วยุทาหารไทยเรามาต่อกันที่อีกเรื่องนึงครับเรื่องนี้ต้องบอกว่าอดอยากไส้แห้ง ล่าสุดมีรายงานออกมาจากหน่วยความมั่นคงครับรวบข่าเหม็นอีกแล้ว38ชีวิตลักลอบเข้าไทยเราหนีความหมดอยากหวังตายเอาดาบหน้าโอ้โหตอนนี้เอาไปเอามาเราจะต้านไม่ไหวแล้วครับถ้าเกิดว่าข่าเหม็นทะลักมาแบบนี้บ่อยๆเนี่ยมันจะกลายเป็นพื้นที่เสี่ยงได้เลยนะครับเพราะล่าสุดเองครับกองกําลังบูรพาฉออกรรยญ,ญประเทศเนี่ยก็ได้ร่วมกันาะัตะเวนบนพื้นที่เสี่ยงนะบริเวณชายแดนกัมพูชาและก็สามารถควบคุมตัวชาวกัมพูชาเนี่ยได้ถึงจํานวน38คนขณะลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมายบริเวณพื้นที่ อำเภออรัญ,ญประเทศจังหวัดสราแกวโดยทั้งหมดถูกตรวจพบในไร่อ้อยที่บ้านโนนขี้เหล็กซึ่งอยู่ห่างจากแนวชายแดนครับประมาณ2กิโลเมตรแล้วจากการตรวจสอบก็พบเป็นชายใน20คนหญิง17คนผู้ติดตามอีกหนึ่งคนซึ่งเป็นเด็กแล้วจากการสอบสวนเบื้องต้นครับทั้งหมดก็ให้การสารภาพเหมือนเดิมเป๊ะเลยบอกว่าเดินทางมาจากบ้านเกิดในประเทศกัมพูชาและก็ได้นาการลักลอบเข้ามาฝั่งไทยทางช่องทางธรรมชาติเพื่อหางานทําในประเทศไทยครับเนื่องจากตอนนี้ฝั่งเขเมรเองประสบป,ป,ปัญหาไม่มีงานทําอย่างหนักรายได้ไม่เพียงพอ ต่อกันดํโรงชีวิตจึงยอมเสี่ยงชีวิตเพื่อมาหาเลี้ยงชีพในต่างแดนเนื่องจากเคยมีงานทำกินดีอยู่ดีและก็มีความสุขที่ประเทศไทยมาก่อนโอ้โหสำหรับเหตุการณ์นี้เนี่ยมันก็ยิ่งเป็นเครื่องยืนยันถึงวิกฤตเศรษฐกิจ กําลังคุกคามาเจ้ากเหมนอย่างรุนแรงแล้วมันเป็นเรื่องใหญ่มากนะครับพี่รัฐบาลกัมพูชาเนี่ยต้องหันมาให้ความสําคัญอย่างเร่งด่วนนะเพราะก่อนที่จะเรียกประชาชนตัวเองไปเนี่ยรัฐบาลกเหมนก็บอกว่ามีงานเพียงพอมีงานรองรับแต่กลับไปจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่มีงานเลยครับแล้วรายได้เนี่ยมันก็น้อยด้วยไม่อย่างนั้นเจ้ากเหมนเองไม่หนีตายจากความอดอยากและก็จะรอความช่วยเหลือจาก ท่านฮุนเซนไม่ได้แล้วนะครับต้องหวังพึ่งประเทศไทยเราเพราะว่าเคยหนีรอดมาพึ่งเย็นที่ไทยเมื่อหลายสิบปีในอดีตแต่สุดท้ายเนี่ยก็ไปไม่รอด เพราะเจ้าหน้าที่ไทยเราเนี่ยนำตัวทั้งหมดดําเนินการตามขั้นตอนกฎหมายแล้วก็ผักดันหรือว่าในระเทศส่งตัวกลับกัมพูชาต่อไปอันนี้เป็นสิ่งที่เยอะนะครับเยอะมากนะทะลักแล้วตะลักอีกคือมี8คนบ้าง4-5หคนบ้างหนักสุดเนี่ยห้คนที่ลักลอบเข้ามาในดินแดนไทยเรานะครับก็อย่างที่บอกถึงแม้ว่าจะมีการด่าทอไทยเราต่างๆนานา,นา,นา,นานแต่สุดท้ายเนี่ยก็ต้องพึ่งไทยเราอยู่ดี รอตอนนี้คือฮุนเซนครับจะเอาอยัางไงต่อไปเพราะว่าแรงงานมันล้นประเทศแล้วค่าของชีพอะไรต่างๆเนี่ยมันสูงขึ้นอย่างแน่นอนต่อเนื่องกับอีกเรื่องราวดีๆครับเรื่องราวนี้ต้องบอกว่าดีใจกับพี่น้องชาวไทยกันด้วยครับที่ล่าสุดเจ้าหน้าที่ที่ดินจังหวัดสระแก้วนัดไปชี้จุดที่ดินบริเวณพื้นที่บ้านหนองจานแล้วซึ่งถือว่าเป็นการชี้จุดเป็นครั้งแรกในรอบ40ปีนะครับโอ้โหหลังจากที่เราประกาศกดไยการศึกไปก็เลยทําให้เจ้าหน้าที่เนี่ยพาชาวบ้านของเราไปชี้จุด้วว่าที่ดินอยู่ตรง นนกัแนน่โดยก็มีพี่น้องชาวไทยเนี่ยเข้ามาให้กำลังใจฐานแนวหน้ากันอย่างประปรายตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วยังมีเจ้าหน้าที่รังวัดที่ดินจังหวัดสระแก้วครับเดินทางมาพร้อมกับเครื่องวัสัญญาณดาวเทียมเพื่อที่จะพาชาวบ้านนั้นซึ่งเป็นเจ้าของที่ดินไปตรวจจุดที่ชาวบ้านระบุว่าเป็นกรรมสิทธิ์ทำกินที่มีข้อพิพาททับซ้อนกับคำเหมรนเองซึ่งมีการบุกยึดที่ของเราและก็มีการข่มขู่ออกมาตั้งแต่40ปีที่แล้วเลยโดยก็เป็นบริษัทบ้านหนองจานครับบ้านหางศิลาไปอยู่ถึงบ้านนาป่าไร่อำเภอรัญ,ญ,ญประเทศนะตั เ46ถึง47ซึ่งมีเนื้อที่มากกว่า2,717อะไรก็เป็นแนวทางที่ดีมากๆนะครับพอชี้จุดพอทําจุดเรียบร้อยเนี่ยขเมรก็ไม่น่าจะมาหน้าด้านคุมข้างเอาที่ดินของเราไปคือในตอนนี้เนี่ยปัญหาในแนวชายแดน,นครับก็มีเพียงแค่คำเมรที่ตามราวีไทยเราไม่เลือกนะแต่กับแต่กับบริเวณชายแดนเวียดนามครับกลายเป็นว่าหลักหมุดเนี่ย โอ้โหเขมเหรดูแลอย่างดีครับมีการกวาดพื้นที่โดยรอบแบบละเอียดแบบสะอาดสะอา้านและพอเป็นหลักเขตไทยเนี่ยโอที่จะย้ายอย่างเดียวเลยแต่ว่าเป็นหลักเขตของเวียดนามไม่มีการย้ายแต่อย่างใดนะครับดูแลดีมากๆอย่างที่คุณผู้ชมเห็นในภาพเลยครับหลักเขตนี้เนี่ยมันเป็นหลักเขตเฉพาะของเวียดนามกับขเขมรที่ทําด้วยกันซึ่งก็มีการยืนยันออกมาแล้วนะครับเป็นเขมรที่ดูแลให้เป็นอย่างดีไม่มีหึงไม่มีอือเพราะวาเวียดนามเนี่ยเขาเอาจริงนะครับเขาไม่ได้ปล่อยให้มายุ่วยุก่อกวนเราแบบนี้อย่างแน่นอนแต่กับไ คำเม้นต์มันไม่กลัวครับคิดว่าไทยเราสุดว่าบุรุษเกินไปอยากทําอะไรก็ได้อยากจะแหกอะไรก็ได้ก็หลังจากนี้ต้องรออัปเดตความคืบหน้ากันอย่างต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่4จังหวัดภาคอีสานตามแนวชายแดนเนี่ยที่เป็นเทือกเขาพดมงดงรักมันเดียวว่าสําคัญมากๆนะครับถ้าเกิดคำเมนยังไม่ยอมเติมกําลังยังเติมอาวุธหนักอย่างต่อเนื่องแบบนี้มันคงจะไม่จบง่ายๆแล้วแนวหน้าของเราเนี่ยก็ตรวจการอยู่เสมอเฝ้าระวังอยู่เสมอยังไงรอติดตามอัปเดตกันได้เลยนะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครชม การอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับสถานการณ์ตามนชายแดนแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดซับสคร b e เป็นกําลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่กับขา่าวเดตในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย